สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังแรงใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำในเด้อครับเด้อ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน วิธีการ เฮ็ด สูบอเนกประสงค์เนาะครับเนาะสูบลม เป็น สูบปั๊มน้อยต่อไปเป็นอเนกประสงค์ อ่ะ พร้อมแล้วก็ตามผมมาได้แล้วครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์เฮาก็ได้ ที่เฮา จะมาเฮ็ด สูบนะครับ เฮ็ดปั๊มลมน้อย ไว้สูบ รถ มอเตอร์ไซค์ครับสูบรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน มันก็สิ นี่แหละครับ เครื่องคอมของตู้เย็นครับตู้เย็นที่มันห่างแล้วเฮาก็ อย่าถิ่มนะครับแต่แกเอาเครื่องคอมมัน ที่มันอยู่ทางหลังตู้เย็นนะครับที่มัน เฮาก็ มาเฮ็ดนี่ครับเฮ็ดแท่นขึ้นมา ให้ไม้ตี ตั้งขึ้นมาเฮาก็เย็บใส่ อันนี้มันเฮ็ดไว้โดนแล้วครับนี่ ก็ได้ใช้อันนี้แหละครับนี่ใช้ตลอด ยามจำเป็นมาตื่นขึ้นไปกรีดยางเดึกๆที่ไปหา ร้านซ่อมเพิ่นบ่เปิดให้เด้ครับ การไปใช้สูบ อันนั้นก็เมื่อยครับ ยอกชั่วสิแล้วชั่วสิได้ เกิดล้อรถ ยางอ่อนยางหยังมานี่โอ้ยลำบากครับ เพิ่นก็เลยได้ ความคิดของมนุษย์เฮาเนาะครับเนาะเฮ็ด ปั๊มลมแต่ว่าสูบได้เฉพาะรถจักรยานกับรถมอเตอร์ไซค์เด้อครับเด้อ สูบรถยนต์บ่ได้อันนี้ ความดันบ่เพียงพอ วิธีการของเฮาก็นี่นะครับเฮ็ด เฮาก็ปิดไว้ตัวนี้ มันสิออกมาสอง ตัวนี้เฮาก็ตัด ตัวตัดทองแดงออกเฮาก็ซื้อสายสูบมาเสียบ แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วเฮาก็ ให้มันแน่นก็ใส่ ยางรัด แล้วเฮาก็สิใส่ผ้าเต็บอีก พันอีกเทื่อนึง เอา มาเบิ่งวิธีการกันเลยครับเอาครับบาดนี้ เฮาก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับ ใส่สาย นี่แหละครับใส่สายไฟอัน เต็บพันสายไฟแหละครับ พันมันแน่น แต่ว่า ทางนี้เขาก็ใส่ หัวจุกมันต้องใส่แบบนี้เด้อครับเด้อ เวลาเขาเสียบปลั๊กเข้าไปมันก็สิมีลมออกวีวี คันลมบ่ออกนี่มันสิ บ่ได้ครับ เราต้องใส่แบบนี้ครับนี่ ถ้าบ่มีลมออกมัน สายยางแตกหมดครับ อันนี้เขาต้องใส่การไปใส่หัวจุกแบบเขาเจ้า อันอยู่ลำร้านซ่อมเขาเจ้านะว่าบ่ได้เด้อครับเด้อ เขาต้อง อันนี้เขาก็ซุบเข้าไปปั๊บเลย ลางคนก็ใส่แบบอันเป็นพลาสติกเนาะอันนี้ใส่แบบเหล็กแบบเหล็กที่ ทนทานกว่าครับ ที่ใส่ดีกว่านะ ใส่ดีกว่าแบบพลาสติกพลาสติกแล้วเครื่องก็ นี่แหละครับคันมันแตก บางเครื่องเขาใส่ไปโดนๆสายยาง อันนี้มันกระแตกเขาก็ ตัดออกแล้วครับตัดออกเขียนใหม่อยู่นี่แหละเขียนไปเขียนมาอยู่นี่แหละ โอ้ยตื่นมาตี 2ตี 3ไปกรีดยางโอ้ ที่ไปหา บางคนก็ซื้อสูบ ปั๊มมาไว้ แต่ว่าสูบนี่บ่ได้ครับนี่บ่เมื่อยเนาะบ่เมื่อย บ่เฮ็ดให้เมื่อยย้อนเฮาเสียบปลั๊กอย่างเดียวเปลืองไฟก็อย่ามันบ่ได้พอเปลือง บ่ได้เปลืองพอปานใดดอกครับไฟก็ได้ อ่ะบัดนี้ เฮามาทดสอบเบิ่ง เรียบร้อยแล้ว เราเสียบปลั๊กไปยายสายยางมันงอมันขดเด้อครับเด้อ สายยางเขาต้องเบิ่งเด้อ เอาเสียบปลั๊ก สูบรถ นะครับ ฟังเสียงก็สิลมบอกวีวี อ่ะมาสูบเบิ่งเด้อบาด สูบรถกัน นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ สูบมอไซค์ สูบรถจักรยาน อ่ะ โอเคครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ